วันนี้น่าเบื่อสุดๆเลยนะเนี่ย โอ้ฉันอยากทำงานอ่ะ สวัสดีครับ ผมลุงหนวดเป็นผู้จัดการร้าน SCP Foundation นะครับ คุณสามารถมาเป็นยามได้ แล้วคุณจะได้เงินเดือน 3,000 บาท นี่วอร์ชันอ่ะ โอเค เราสามารถทำงานได้นะครับนะคุณนั่นแหละ กลับตอนเที่ยงนะครับ กับงานตอนเที่ยงนะครับ กลับบ้านตอนเที่ยงนะครับ โอ้ น่าสนใจจังเลยอย่าไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ นี่ไงฉันมาถึงแล้วอ่ะ เปิดประตู โอเค ปิดประตูได้ ต้องสแกน ต้องกดตรงนั้น โอ้ โอ้ อะไรกัน อ๋อ สแกนนะ โอ้ นี่ไง โอ้ ที่นี่ โอ้โห มีการตรวจจับหลังร้านด้วยเนี่ย หลังที่นี่ โอ้ โอ้ นี่ไง เขาเสียบกล้อง โอ้โห น่าจะมีรูอยู่แหละ ให้เสียบกล้องไปได้อะนะ ตรงนี้ก็ด้วย ปิดประตูก่อนเผื่อมีใครบุกรุกเข้ามา อาจจะไม่มีใครบุกรุกเข้ามานะ หลับดีกว่า 2 ชั่วโมงต่อมา โอเค ดูสิ โอ้ เวลาเที่ยงแล้วนี่นา โอเค ไปเลยโก้ เที่ยงตรงด้วย เอาปิดประตูด้วย ไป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  go go เงิน3,000 บาท 3,000 บาท 3,000 บาท โอเค ปุ่มปิดอยู่ตรงนี้ ไปกว่ากลับบ้านจ้า โอเค วันนี้ฉันจะได้เงินแล้วสินะ เย้ ว้าว สุดยอด เย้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 ว้าว สุดยอดไปเลย ว้าว ที่นู่นทำงานดีแน่นอนอ่ะ อ่าฮะ ไปดีกว่า อันนั้นไปดีกว่า ไปหา นี่ไง จะมีบ้านสองหลังอะนะ ฉันจะมานอนที่นี่อยู่เสมอ เพราะที่นู่น เพราะบ้านที่ไม่ทีวี นี่ไง ที่นี่มีทีวีแต่มันไกลอ่ะ โอเค ฉันมีบ้านสองหลังอ่ะ อ๋อ ไปดีกว่า จบคลิป จบคลิป จบคลิปแล้วนะท่านผู้ชม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ก็ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามผมด้วยนะ ติดตามผมด้วยละ บ๊ายบาย กดปุ่มแดงๆนะ ปุ่มแดงๆ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับนะ เพื่อที่มันจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนลงคลิปใหม่ของผม บ๊ายบาย